ป้าให้อย่าง มาไหม
เล่นเฟซบุ๊ก ซื่อๆนี่แหละ
อืมอืม
ซื้ออย่างมากินอีกละ
ส้ม
โอ้ยกินดูเอาแท้เอาว่าเห็นแต่ละมื้อนางกินแต่ส้มอยู่อันอยู่หน้าบ้านหั่น
เออกันน้ำคนมันยากเนาะมากินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลยเพิ่นกินรถ
เอาเบิ่งอย่าง
เขากำลังมึงผลิตภัณฑ์สินค้าที่ยันเขากำลังทับมาอยู่สิฮะนะ
มันขายเหรอ
อืม
อ๋อนี่คนหัวล้านวะนี่
แมน แล้วเขาต้องกมาไซส์อย่างนี้แหละ
อืม เออว่าอยู่ช่วงนี้ผมมันดกแต่
อืมอย่าอย่าว่าจังซันอย่าว่าซันเดี๋ยวสิเขาจะขายของใด
โอ้ยเพิ่นมันก็เบิ่งผมเขาดูนี่บางบ่บางแถมลนตลอดเวลาอาบน้ำนะลนตลอดมันรู้ว่ามันเป็นอย่างมันมักลนนะ
อืมเขาจะบอกคนดีบ่เนาะ
บางบ่ อหย่างเนาะบอกเขาหน่อยดูพวกนี้ว่าคันมันดีนะเขาจะซื้อมาใช้เพราะว่าผมเขามันโลนหลายแล้วก็บางอีก
อืม แทนแทนแทน
อันไหนล่ะ
นี่เลยยาสระผม ซึ่งเพิ่นเขาใช้ตัวนี้นะมาสองเดือนเขารู้สึกเลยว่าผมเขานะมันดกมันหนำแล้วมันก็ยาวขึ้นไวอีกเพราะว่าแบบ
อืม
มันเป็นแบรนด์ของคนลาวหั้นนะเพิ่นและส่วนประกอบก็มีแต่แบบสมุนไพรของลาวอีหลีเลยบ่ว่าจะเป็นหนึ่งคณะดอกอัญชันสองแมนดอกดาวเรืองสามแมนตัวอ่าดอกไม้เศรษฐีพันล้านสี่ก็คือหมักยมแล้วก็หมักนาวแถมยังมีดอกจันหอมอีกนำได้นี่
อ๋อ อุ้ยมันดีปะเนี่ยเลยเหรอ
เมนเพิ่นเพิ่นเบิ่งไม่หนีคนหัวล้านนะคะเจ้าพักกันไฟนะเห็นบอกผมเขาจะยังแบบดกๆดำ
อุ้ยเขาอยากได้นะเพราะมันอยากเอามาลองแบบรู้สึกว่าผมเห็นโคตรโลนเลยมันสวยดีกันผมโลนบอก
ๆเมนในนี่ฮะนะคุณประโยชน์ของมันนั่นคือให้ให้ผมเพิ่นนะยาวไวดำงามเพิ่นลดพรผมแตกป่ายี่และกะเฮ็ดให้แบบรักษาผมที่แบบว่ามันเสียแหงหั้นนะเฮ็ดให้มันกลับมาฟื้นฟูดีขึ้นกว่าเก่าอีกคุณประโยชน์บักหลาย
อ๋อ อุ้ยอยากได้ลองไปใช้เบิ่งเว้ย
ได้ได้เพิ่นกล่องหนึ่งหกสิบพันกีบหนึ่ง
อุ้ยถูกขนาดเลยเดี๋ยวจะลองไปใช้เบิ่งเด้อ
ยังบ่พออีกได้เอ๋มันยังมาเป็นเซตคู่กับยายานวดผมตัวนี้เป็นเซตต้องใส่คู่กันเพิ่นใส่คู่กันคือแบบดีอีหลีนะสองอันนี้นะเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นซักหัวแล้วเพิ่นก็ต้องใส่ครีมนวดต่อแม่นบ่นี่
ไม่เหรอ อ๋อมีครีมนวดเลยวะนี่
เมนโคตรคุ้มเลยแบบมันเป็นเซต คอมโบเลยนะ
เซ็ตหนึ่งหกสิบว่ะหรือว่าตั้งห้าก
อัน อ่าเซตหนึ่งแสนซาว
อ๋อ
แต่ว่าขายแยกก็ได้ขายเป็นคู่จังซี่ก็ได้
อ๋อแต่ว่าคันไส้นำกันเลยมันจะดีกว่าแมันบอก
เมนจะดีที่สุดแล้วกะเขาอยากจะแนะนำมาเนาะเพิ่นนะสามารถสระได้ตามที่เพิ่นต้องการเลยอยากสระมื้อหนึ่งสองสามเทื่อเพิ่นก็สระโลดเสียนะ
อ๋อ โอเค
แล้วเนาะล่ะกรณีพิเศษก็คือว่าสำหรับคนที่หัวล้านหัวล้านมันต้องได้ฟอกอ่ะพอกไว้เนาะหกสิบนาทีหรือว่าหนึ่งนาทีหรือว่าหลายก็ทันแห้งดีเนาะเพื่อว่าให้มันเข้าไปบำรุงเส้นผมให้มันแบบมีฮากผมยาวขึ้นมาอีกค่ะนะ
อุ้ยเพลินคือแบบมันอันใหญ่เลยนี่
เมน
โคตรคุ้มค่าเลย
เมนแล้วกล่องนะคือแบบออกมาดีไซน์งามแฮงเบิงโคตรงามเลยมันแบบน่าฮักขนาดแบบพกพาสะดวกอีกได้ไปใส่ก็คือแบบเขาแบบกันนี่ในมือแล้วก็ใครอันขยี้ขยี้ใส่ผมซื่อๆกล่องก็น่าฮักอีก
อ๋อ แล้วตัวเองมีแบบว่าเอ่อคนที่แบบเคยใช้มาก่อนบอก
บอกหลายๆเอ๋เขาจะให้เพิ่นเบิงเพิ่นเบิงผู้นี้นี่นะ เราเป็นคนที่แบบหัวล้านตั้งแต่แบบกำเนิดเลยแล้วหลังจากที่เราไซส์ค่ะนะเพิ่นเบิงผมแม่มันเริ่มทยอยโป่งขึ้นโป่งขึ้น
อ๋อ
คือแบบมันดีอีหลีเลยคือแบบมันเห็นแบบเห็นได้เลยว่าผมมันเราหั่นนะ มันกำลังโป่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆหั่นนะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องเอาไปลองแล้วแหละต้องต่ำแล้วแหละเนาะตัวนี้
แมนใส่ดีอีหลีต้องใส่คู่กันแล้วแหละ
ว่าไส้ดี โอเค
อันนี้เป็นยาสระหัวอันนี้เป็นครีมนวดผม สำหรับคนที่หัวล้านเนาะแนะนำว่าให้พอกไว้หนึ่งนาทีหรือว่าหกสิบนาทีให้เป็นการดีเนาะเพื่อว่ามันจะเข้าไปฟื้นฟูบำรุงให้มีผมโป่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆสามารถใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กน้อยที่ต้องการให้มีผมเงางามผมดำแล้วก็อยากให้มีผมที่แบบมันสลวยเวลาถ่ายรูปเลยแบบสะบัดผมงามๆสินะแนะนำเลยเอาไปใช้คู่กันคือแบบเห็นผลได้ชัดเจนเลยสองเซตนี้ราคากับเบาๆราคาน่าฮักแถมมันยังเป็นแบบสิ่งที่แบบว่าคนลาวเขาเป็นคนเฮ็ดเองนะและผลิตภัณฑ์ก็เป็นของคนลาวแล้วส่วนประกอบทางในนี้ก็เป็นสมุนไพรลาวเลยเฮาบ่ได้มีอย่างส่วนประกอบที่เป็นอ่าเพิ่นเอิ้นว่าจังไหนวะที่แบบมันอ่าสร้างผลเสียต่อเส้นผมเฮานะแต่ว่าอันนี้คือแบบหมักนาวหมักยมซึ่งเฮาก็ฮู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นหมักไม้พื้นบ้านของเฮาสินะ แนะนำเลยเด้อ ตาก็จะมาซับหัวให้เบิ่งด้วยผลิตภัณฑ์ของพวกเฮานั่นเองจะมียานวดและก็ยาซาไปเบิ่งขั้นตอนของการสร้างหัวกันเลย แรกๆเนาะตาจะสระด้วยน้ำสะอาดก่อน อู้ตายแล้วอันสีกระบมีเนาะ
ค่ะจริง
โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเรานั่นเองเนาะ ตัวนี้จะสูตรเป็นน้ำยาปลูกผมอ่ารุ่นเร่งให้ผมดกดำแล้วก็เงางามแล้วก็ผมยาวไว้อีกเนาะ จะเป็นน้ำอ่าทางในจะเป็นธรรมชาติเลยเด้อมันจะไม่ได้เป็นอันนั้นแต่ว่าหลังจากที่เราขยี้ไปแล้วมันจะเป็นฟอง นี่เห็นว่าทุกคนมันเริ่มมีฟองแล้ว
เดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟังเปลี่ยนท่าเด้อ ไม่ไหวของการถ่ายทำ
เอากะ เก่าๆไปเนาะทุกคนแต่มันก็จะมีฟองออกมาให้เขาเอง
หนึ่งสองสามเฮ้ยเบิ่งกล้อง
คือตอนนี้เนาะผมเขามันยังอ่ะมันต้องไปล้างน้ำหนึ่งออกก่อนเนาะเดี๋ยวน้ำสองมันจะเริ่มเป็นฟองหนักเนาะเดี๋ยวก็จะล้างออกให้เบิ่งก่อนเด้อ
ไม่หรอก
โอเคเนาะแล้วนะทางใช้เทื่อที่สองเนาะเทื่อที่มันอาจจะไม่เป็นฟองหนัก เดี๋ยวแป๊บนึงต้าจะสโลมใส่ปลายผมเนาะเพราะว่าต้าเป็นคนที่มีผมแตกปลายหนักแหง ทุกคนเห็นฟองมอนี่ ตอนนี้เริ่มเป็นฟองแล้วเนาะ ซาประจำเลยเนาะหรือว่าซาได้ตามที่ต้องการเนาะเพราะมันเป็นยาสระผมธรรมชาติแล้วมันจะเฮ็ดให้ผมเฮาแบบงามสำหรับคนที่ลิ่นผมเอ้ยลิ่นสีเนาะที่แบบมักลอนคือต้าเองเป็นคนที่มักลอนผมที่สุดเลยแล้วก็มักรีดผมเพราะว่าเหมาะกับตัวนี้แฮง
ค่ะ
มันก็เฮ็ดให้แบบผมที่แบบเฮาแตกฝ่ายหนักๆขนาดมันก็เฮ็ดให้ผมเฮาแบบมีน้ำหนักเงางามขึ้น และตอนนี้เนาะต้าก็มาผมมาประมาณห้านาทีแล้วคือต้าเป็นคนที่มีผมแตกปลายนะเพราะฉะนั้นต้าก็เลยต้องมาผมแตกปลายนะแนะนำเลยเด้อสำหรับคนที่หัวล้านเนาะอยากให้มาไว้ประมาณหนึ่งนาทีหรือว่าหลายกว่าหั่นพอมันจะเข้าไปบำรุงฮากผมให้ผมเฮานี่แข็งแรงแล้วก็เริ่มทยอยมีผมโป่งใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวต่อไปต้าจะล้างให้เบิ่งเนาะว่าผมมันจะเงางามแล้วก็แบบสลวยส่ำใดมาเบิ่งกันเลย ตอนนี้ขั้นตอนการล้างเนาะ ทุกคนเบิ่งเลยเนาะว่าผมมันมีน้ำหนักหลายขึ้นและก็รู้สึกว่าผมที่แบบมันแห้งมันจะรู้สึกว่าผมมันจะนุ่มขึ้น อันนี้แม่หลังจากที่ต้าซาหัวมาแล้วเนาะก็คือผมจะเงางามแล้วก็แบบงามอีหลีก็คือแบบว่ามันรู้สึกว่าเขาสบายมันมันมันสบายผมขึ้นนะนะแล้วก็พอรู้สึกหลังจากที่ซาแล้วคือว่าผมมันหอมแล้วก็นุ่มแล้วก็ได้กลิ่นแบบสมุนไพรธรรมชาติหลายอีหลีเลยทุกคนมาเปิดกันเลย